คืออยากให้มิวยกตัวอย่างมาสัก ช่วงเวลาหนึ่งหรือว่าประเด็นหนึ่งที่เราโดนหนักๆมากแล้วมันเอฟเฟกทางความคิดกับเรายังไง
โอ้ย เยอะมากเลยนะ
อ๋อ
ต้องบอกว่า
พี่เชื่อว่าเยอะพี่เชื่อว่าเยอะเก่งมากเก่งมาก
ใช่ ต้องบอกว่าหนึ่ง ในเหตุผลที่รับเรื่องเนี้ยครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์สิ่งเหล่านี้มา
ๆค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถตีแผ่สิ่งเหล่านี้โดยการใช้ประสบการณ์ส่วนตัวมาเป็นซอสบางอย่างในการเล่นตัวละครครูวินได้ ก็เหมือนพอได้อ่านบท ได้มาทำ character ครับผม มันมีคำหนึ่งอะที่มัน pop up มากๆกับ ตัวละครที่มี mechanic ส่งไปถึงตัวละครเรนนะครับ ก็คือคำว่าล่าแม่มด
อืม
คือเราอาจจะใช้คำว่าล่าแม่มด ใน term ของ cyberbully แต่ว่าความจริงแล้วถ้าในเชิง history อะผมว่ามันมี mechanic ที่ใกล้เคียงกับ cyberbully ในปัจจุบันมาก สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ pop up มากๆนะตอนนั้น เราก็เลยไปนั่งทำความรู้จักกับคำว่าล่าแม่มดว่าเมื่อก่อนมันมี mechanic ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อก่อนมันมีโรคระบาดเนี่ยมีภัยธรรมชาติ มีพวกความขัดแย้งทางสังคมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา ทีนี้คำถามคือสมัยก่อนเราไม่รู้ว่าเราจะอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงได้บ้างเราไม่รู้หรอกว่า อยู่ๆคนในเมืองมีโรคระบาดเข้ามาเราไม่รู้แบคทีเรียมันคืออะไรไวรัสคืออะไรเราจะหาคำตอบจากสิ่งเหล่านี้ยังไง สิ่งที่ทำได้ง่ายมากสุดนะตอนนั้นนะคือการหาแพะรับบาปมา ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปบุคคลคนหนึ่งอย่างที่ตัวละครเรนได้เจอ หรือเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดต่างจาก คนที่ตัดสินสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันก็เลยเกิดเทอมคำว่าแม่มดขึ้นมานะตอนนั้นครับ การที่เราหาว่าสมมติว่ายกตัวอย่าง มีน้ำท่วมหมู่บ้าน เฮ้ยทำไมเกิดน้ำท่วมขึ้นมาวะอ๋อเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยมีเจนเข้ามาไง เจนนี่แหละเป็นตัวซวยเจนมันเป็นแม่มดจัดการมันเลย มันคุ้นไหมครับ คือมันคล้ายกับ cyberbully ในปัจจุบันมากๆเลยกับการที่เรามีความขัดแย้งในเรื่องบางเรื่องการที่เรามีการแบ่งฝ่ายทางความคิดในสังคมออนไลน์ขึ้นมา เรามักจะหาคนผิด ซึ่งคำถามคือคนนั้นมันผิดจริงๆหรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ตัวละครเรนหรือว่าใครหลายๆคนได้เจอผ่าน social bully หรือว่าในการบูลลี่ทาง physical ในปัจจุบันเหมือนกัน บางทีเราเกิดความกลัวอะไรบางอย่างขึ้นมาเราก็จะหา คนผิดที่มารับผิดชอบความกลัวของเรา การที่เกิดความขัดแย้งทางความคิดขึ้นมา เราก็จะหาคนผิดเพื่อตอบว่าทำไมเราคิดไม่เหมือนกัน พอย้อนกลับไปนะตอนการล่าแม่มดเนี่ย ทุกคนรู้ไหมครับว่า สมมุติว่าถ้าเจน โดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มดขึ้นมา เมื่อก่อนเขาทำยังไง
ฟาดป่ะ
ใช่มีหมดทุกอย่างเลย จับเจนไปกดน้ำยอมรับมาเดี๋ยวนี้ว่าเป็นแม่มดหรือเปล่าอาเจนไม่ได้เป็นนะทำไงก็ไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็นค่ะหนูไม่ได้เป็นค่ะจับตรงจับกดน้ำจับกดน้ำจับกดน้ำยังไม่เป็นใช่ไหม จับไปถอนเล็บ เล็บมือเล็บเท้าลองคิดดูว่าตอนนั้นทรมานขนาดไหนกับคนที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่เขาต้องมาโดนทำอะไรแบบนี้ สุดท้ายเจนทนไม่ไหว ถ้ายังไม่ยอมสารภาพอีกจับไปเผามาเลยบูชายัญ เอาก็ไม่ได้เป็นนะแต่ว่าเลือกไม่ได้อะ ถ้าไม่สารภาพก็โดนบูชายัญทำไงอะเป็นแม่มดก็ได้ ทีเนี้ยเจนจะเป็นหนึ่งคนที่ถูกตราหน้าในประวัติศาสตร์ว่าเจนเป็นแม่มดทั้งที่ไม่ได้เป็น สุดท้ายโดนเผาไฟอยู่ดี คำถามก็คือพอเราเป็นเหยื่อในสังคมสมัยนั้นนะเรามี choice อะไรให้เลือกบ้างอะจากที่เล่ามาแทบไม่มี choice อะไรเลยนะ เราพูดความจริงไปว่าไม่ได้เป็นสุดท้ายก็โดนทรมาน
ก็โดน
เราโกหกว่าเป็นก็โดนทรมานอยู่ดี
อยู่ดี
ใช่ บริบทเนี้ยเหมือน cyberbully ในปัจจุบันมากการที่คนคนหนึ่งโดนตรีหน้าจากสังคมว่าเป็นแบบหนึ่งในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น เขาออกมาแก้ต่างสิ่งที่คนอื่นทำก็แบบ
แก้ตัวโกหก
แก้ตัวทำไมมาแก้ตัวยอมรับสารภาพขอโทษไปก็จบแล้วสุดท้ายโดนกดดันจากสังคมโดนกดดันจากสังคมยอมขอโทษ อ้าวนี่ไงก็บอกแล้วว่านี่ยอมขอโทษเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอย่างที่พูดไงเนี่ยคิดไม่ผิดเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆบริบทเหมือนกับการล่าแม่มดในสมัยก่อนมากเลยครับ สิ่งที่อยากให้เห็นคือ cyberbully บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันนั่งกินข้าวอยู่แวะเข้ามาคอมเมนต์ให้มันดราม่านิดนึงแล้วกันแล้วก็ไปนั่งดูซีรีส์ต่อแต่แผลที่มันเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งมันเยอะมากทางจิตใจเทียบเท่าได้กับการทรมานใน การล่าแม่มดในสมัยนั้น
ค่ะ
อันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า มันมีเอฟเฟกต์มากๆจริงๆ
คนปิดเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็รู้เหมือนกันว่ามิวจริงๆโดนมาหลายก้อน
ครับ
แล้วก็เก่งมากๆนะที่ผ่านมาได้อะเพราะว่าก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ขำได้แล้วตอนไม่ค่อยขำเท่าไหร่
เออมันก็เลยอยากให้แชร์นิดนึงว่ามันแค่ไหนมันเอฟเฟกกับชีวิตแค่ไหนอะไรเงี้ย
คือเป็นแบบอย่างของผมมันจะมีความคล้ายเจนมากๆอันนั้นต้องบอกว่าตอนที่ผ่านช่วงก้อนใหญ่ใน part cyber นะครับ เหมือนเจนเลยตอน on stage อะผมจะไม่กล้ามองหน้าแฟนคลับ ถ้าสังเกตอะแฟนๆจะรู้ว่าสมมติผมอยู่บนเวทีมีการพูดคุยหรือว่าร้องเพลงอะไรพวกนี้ผมจะชอบ eye contact แต่จะมีช่วงหนึ่งอะที่ผมจะชอบหลับตาร้องเพลง เพราะผมไม่อยากเห็นหน้าใครเลย
คือแฟนคลับนึกว่าซึ้งอยู่
เอออาจจะแบบคงแบบ inner แบบซึ้งๆมันคงเนียนๆไปได้แต่คือเจตนาจริงๆอ่ะคือไม่อยากเห็นหน้าใคร
อ่า
เราไม่รู้ว่า intention เขาในการมองเรามันเป็นในทิศทางไหน หรือ even ว่าเราต้องลืมตาจริงๆเราก็จะมองไปที่ไฟ หรือมองไกลๆเพื่อให้เห็นว่าแบบเหมือนเราโฟกัสข้างหลังนะอะไรเงี้ยแต่ความจริงเราไม่ได้ตั้งใจจะมองใคร ก็เป็นเหมือนเจนเลย แล้วก็ถ้าของ part เจเจครับผมก็จะมี part หนึ่งที่รู้สึกเหมือนกันคือผมจะเป็นคนน้อยมากที่ คือผมไม่ค่อยชอบคำว่าโชคดีผมรู้สึกว่าหลายๆคนอ่ะมันมีทุกคนมีความพยายามกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยคำว่าโชคดีอ่ะมันไม่เหมาะสมในการไปใช้กับสิ่งที่เราพยายาม แต่อันนี้อยากจะพูดว่าโชคดีมากๆที่มีครอบครัวนะปัจจุบันเราเลือกครอบครัวไม่ได้เนี่ยเกิดมาอยู่กับพ่อแม่แล้วแต่เนี้ยโชคดีจริงๆที่พ่อแม่ของเราเป็นน้องสาวเงี้ยเป็นกลุ่มคนที่ support เราได้ดีมากๆไอ้อย่างของผมเห็นเป็นอย่างนี้นะตอนเด็กๆก็เคยโดนบูลลี่เหมือนกันจำได้เลยตอนป.5 มีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียนนั่นแหละแล้วผมมาโดนเพื่อนอะจับล็อกแขนไว้เหมือนแบบบิดจะให้ไหล่หลุดแล้วอะตอนนั้นนะแล้วตอนนั้นเจ็บมากไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อนเลยพ่อแม่เราก็เลี้ยงมาดีอาจจะมีตีบ้างสมัยก่อนแต่ว่าอันนี้มันเจ็บมากที่สุดในชีวิตแล้วทำไมมันถึงได้เจ็บขนาดนี้แต่ก็ดีมากๆที่พ่อแม่เรา support และก็ดีมากๆที่เราเป็นคนขี้ฟ้องจริงๆคือตอนนั้นเราเป็นคนที่กล้าพูดว่าเราโดนอะไรมาคือหลายๆคนผมเห็นว่าเหยื่อในปัจจุบันเขาไม่กล้าพูดโดนอะไรมาแล้วเขาจะไม่พูดแต่ตอนนั้นเราก็ยังโชคดีที่เราเป็นคนที่กล้าพูดไปฟ้องแม่เลยที่บ้านอีกวันหนึ่งมาแม่มาโรงเรียนครับด่าจนเพื่อนร้องไห้อะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ไม่ทำอะไรผมอีกเลยแล้วก็อาจจะด่าแรงไปหน่อยก็คือเพื่อนทั้งโรงเรียนไม่มีใครทำอะไรผม <laughs> ผมมีเพื่อนโค้ง
มันก็อาจจะเป็น react ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่บุคคล
แตกต่าง แต่ต้องขอบคุณที่บ้านที่เป็นคนที่คอย support